ปลาหมอเสือกครับ เสือกจะขึ้นน้ำนะครับผม โน่นครับผม ปลาหมอเสือกนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจับปลาหมอนะครับผมไปจับปลาหมอกันฝนตก ฝนตกครับผมจับปลาหมอฝนตก ปลามันเสือกขึ้นมาครับเดี๋ยวจับก่อนครับ เพราะมันเสือกมันขึ้นมาจากตรงประตูครับตรงประตูมันจะมี คลองน้ำครับ มีน้ำแล้วน้ำไหลลงคลองลงใน นั่นนะฮะลงคลองเป็น คูน้ำเล็กๆครับปลาหมอเสือกขึ้นมา ครับผม เดี๋ยวผมพาไปจับปลาหมอครับ ตกครับ จับปลาหมอครับผม จับปลาหมอครับ นะครับฝนตก นะ นี่ครับ ปลาหมอมันเสือกขึ้นมาครับผมฝนตก นี่ เออ นะครับได้สองตัวแล้วครับ ฝนตกครับปลาหมอมันเสือกขึ้นมา นู้นอีกตัวครับ นู้นตัวนึง นู้นอีกตัวนึงครับโอ้ นี่ตัวนึงครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ นี่ โอ้โห หาอยู่หากินแบบอีสาน นี่เอ้ารุด ยักมือ นี่ครับผม3 ตัวแล้วครับ ยอดเลยครับ ฝนตกครับฝนตก ปลาหมอมันขึ้นมา สุดยอด ไหน โอ้นี่ตัวครับเขาจับใส่ถาดไว้ ไหน จับปลาจับปลา ไหน ไหน
วิ่งทวนน้ำขึ้นไปไหนไม่รู้ขึ้นไปนู่นแล้วเหรอ ปลามันลงน้ำไปแล้วอ่ะนี่
ไหนไหน
ไปแล้วมั้ง
ไหน
ก็มันวิ่งทวนน้ำขึ้นไปเมื่อกี้มันไปนู่นยัง ปลาหมอมันลงไปในคลองเต็มเลยอ่ะนี่จ้านี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง มันจับไม่ได้มัน เงี้ยงมันไอ้นี่มืออ่ะ นี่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  ไอสัตว์มัน
นี่ตัวครับ
จิ้มมือ
ปลาหมอ
มันยักษ์
โอ้โห
มันมาจากนู่นด้วยมันเห็นมันหวนไปเลยดูดิ
เฮ้ยจะหลุดไหมนะ สี่ตัวแล้วครับ
ไม่
เนี่ยได้สี่ตัวแล้ว
นี่ตัวนึง ไปดูตรงนู้นดิ
ห้าตัวแล้วครับ ปลาหมอครับ ห้าตัว ครับ ตัวใหญ่ๆเลย จับปลาหมอครับปลาหมอ มีไหมเอ่ย นี่ครับฝนตก ปลาหมอขึ้นมาครับจับได้ ห้าตัวครับ มันน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้ผมไม่ได้ดูครับผม ครับผมเยี่ยมเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับนี่ตัวครับปลาหมอ นี่ครับผม <coughs> นี่ครับ
ทำอะไรลุงลอง
ครับผม
ทำอะไร
ฝนตกมันเจียกกันมาครับ จับครับ
จับปลา
<coughs> นี่ผม โอ้โห นี่โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ยอด ใหญ่มากเนี่ยปลาหมอเสียกขึ้นมาตอนน้ำฝน มันบืนครับมันบืนขึ้นมา
เบือนอะไรวะ
มันบืนจากทุ่งนา ขึ้นมา
มันเบือนยังไงวะ
มันบืน แล้วมันเสียกบ่แม่นนะมันเสียกก็ได้ <laughs> เนาะ มันบืนเนาะบ่แม่นมันเสียกนะมันบืนจากมาหาที่อยู่ หาที่วางไข่ครับผม ฝนตก ผมเลยจับมาไว้ครับ ครับ ยอด มา <laughs>